อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้เข้ามาพร้อมใจกัน ที่จะ นั่งลงสงบสงบจิตสงบใจ ฟังคำป่าวประกาศ ในพระวจนะของพระเจ้า อธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ ฟังในข้อพระคัมภีร์ในแต่ละวันแต่ละวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน ขอให้พวกเราทุกคนสงบจิตสงบใจและคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ ลูกทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดี หาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตา ที่จะ ยกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ให้เรามา ฟังในข้อพระคัมภีร์สดุดีบทที่สองสาม พระองค์ได้ทรงฉุดข้าพเจ้าขึ้นมาจากหลุมมรณะ ออกมาจาก เลนตมแล้ววางเท้าของข้าพเจ้าวางบนศิลาทำให้ย่างเท้าของข้าพเจ้ามั่นคงพระองค์ได้ทรงบรรจุเพลงใหม่ในปากข้าพเจ้าเป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเราคนมากมายจะเห็นการ และเกรงกลัว และวางใจในพระยาเวห์ ในสดุดีบทที่สี่สิบสองข้อห้าจิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยไฉนจึงฝ่ออยู่ไฉนจึง กระสับกระส่ายอยู่ภายใน จง หวังในพระเจ้าเพราะข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์อีก ผู้ทรงเป็น พระผู้ช่วยให้รอด สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดข้อสิบเอ็ด แต่พระยาเวห์ทรงปรีดีในคนที่ยำเกรงพระองค์ในคนที่เฝ้าคอยความรักมั่นคงของพระองค์ อาเมนให้เรามาฟังในคำเปล่าประกาศของพระวจนะของพระเจ้านะคะ ผลของพระวิญญาณขอให้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้ข้าพเจ้าเข้มแข็งขึ้นด้วยฤทธานุภาพผ่านทางพระวิญญาณของพระองค์ที่อยู่ภายในข้าพระองค์เพื่อพระคริสต์จะสถิตในใจของข้าพระองค์โดยทางความเชื่อข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณและข้าพเจ้าจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนังข้าพเจ้าได้รับการทรงนำโดยพระวิญญาณ ดังนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ ผลของพระวิญญาณนั้นคือความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความซื่อสัตย์ ความสุภาพอ่อนโยน และการรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีในธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย เพราะว่าข้าพเจ้าเป็นของพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าได้ตรึงเนื้อหนังของตนไว้ที่กางเขน พร้อมกับตัณหาและความปรารถนาของเนื้อหนังแล้ว ข้าพเจ้าหว่านสิ่งที่ตอบสนองพระวิญญาณ ข้าพเจ้าก็เก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ลูกทุกคนทำให้ลูกทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จ และมีความเข้มแข็ง ในทุกด้านที่จะเดินตามทางของพระองค์ พระองค์ทรงเมตตาดำเนินในชีวิต ของลูกทุกคนตามพระวิญญาณ ลูกทุกคน ได้ ถูกนำโดยพระวิญญาณของพระองค์ที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ วิญญาณนั้นก็คือความรัก ความยินดี ความสันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความซื่อสัตย์ ความอ่อนสุภาพ และการรู้จักบังคับตัวเอง อย่างนี้ ได้มีใน นี้ไม่มีในธรรมพระบัญญัติเลย พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา ลูกทุกคน ที่จะหว่านสิ่งที่ ตอบสนองต่อพระวิญญาณของพระองค์ และจะเก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณของพระองค์ ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาและรักห่วงใยลูกทุกคน อยากให้ลูกทุกคนพ้นจากบาปพ้นจากทุกข์มีความสุข ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณ พระองค์ พระบิดาเจ้าข้า พระคริสต์เป็นเจ้าชีวิต และเป็นสง่าราศี ลูกทุกคนจะไม่ลืมพระคุณของพระองค์ ขอให้พระองค์นั้นเชื่อมั่นในลูกทุกคนที่จะรักและทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ให้ ทุกคนที่จะเห็นความรักมั่นคงของพระองค์ ให้ทุกคน เห็นอุโมงค์ของพระองค์เจ้าที่พวกผู้หญิงโศกเศร้าที่ทูตสวรรค์พิทักษ์รักษาเมื่อบรรจุในอุโมงค์ ลูกทุกคนอยากเหมือนมารีชาวมักดาลาที่นำเครื่องหอมบูชา ขอให้ลูกทุกคนเห็นอุโมงค์ว่างเปล่า โปรดนำให้ไปถึงกางเขน ให้ลูกทุกคนแต่งเต็มใจแบกไม้กางเขนทุกวัน และที่จะเบิกที่จะแบกเดินตามพระองค์ ที่จะเข้าร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์ เพราะพระองค์ได้ทรงรักและแบกแทนพวกเราทุกคน พระโลหิตของพระองค์ ได้หลั่งไหล พระองค์ทนทุกข์อับอาย จนในที่สุดพระองค์ก็ตาย ก็ต้องตายเพื่อล้างบาปของลูกทุกคนที่กางเขนที่กางเขน พวกเราทุกคนแลเห็นความสว่างและความหนักใจอันยิ่งใหญ่ได้หลุดหาย เพราะทุกคนดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่าง เดี๋ยวนี้ทุกคนจึงมีความสุขสบาย พระเยซูถูกตรึงที่กางเขน รับบาปรับเวรแทนลูกทั้งหลาย พระองค์สำแดงความรักเมตตา ความรักใดไม่เปรียบปาน พระองค์ทนทุกข์มากมายเหลือคิด ลูกทุกคนเป็นหนี้พระคริสต์ ขอลูกทุกคนขอถวาย ทั้งกายและจิตไว้ใต้พระบาทพระคริสต์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตายอมตายเพื่อไถ่บาปให้ลูกทุกคน ลูกทุกคนจะเชื่อฟังและเดินตามทางของพระองค์ พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาล ลูกไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบและทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิต ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ และสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่ เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกทุกคนนำมาถวาย และขอพระองค์และขออภัยค่ะ และลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่มีเหลืออยู่นี้ เป็นผู้รับใช้ขอพระองค์ตลอดไป ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครอง ลูกทุกคนให้พ้นจากมารซาตานผีร้าย จิตวิญญาณชั่ว สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ออกไปจากพวกลูกคน ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ